เชียงรายฝนตกหนัก น้ำท่วมหลายพื้นที่ วันที่ 27 มิถุนายน 2568 หลังจากฝนตกหนักมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของอำเภอพญาเม็งราย และอำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย โดยน้ำได้ทะลักเข้าท่วมในหลายพื้นที่ มวลน้ำปริมาณมากไหลผ่านป่าเขาสูงชัน จนกลายเป็นลำธารไหลเชี่ยว โดยเฉพาะที่หมู่บ้านเหยาแม่ต๋ำ หมู่ 4 ตำบลตาดควัน อำเภอพญาเม็งราย ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสูง น้ำได้ไหลผ่านบ้านเรือนและถนนภายในหมู่บ้าน จนกลายเป็นลำธาร น้ำยังเข้าท่วมบางส่วนของโรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์ ทำให้ต้องปิดการเรียนการสอนชั่วคราว ถนนภายในหมู่บ้านและสะพานข้ามไปโรงเรียนถูกตัดขาด และชาวบ้านต้องพากันขนย้ายของหนีน้ำไปไว้บนพื้นที่สูง รวมทั้งพาบุตรหลานไปอยู่ในที่ปลอดภัย ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง อบต. ตาดควัน ได้แจ้งประชาสัมพันธ์พร้อมเผยแพร่คลิป พร้อมข้อความเตือนว่า เนื่องจากสถานการณ์ฝนตกอย่างหนักต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้น้ำและลำห้วย ขอให้ท่านเฝ้าระวังระดับน้ำ เนื่องจากภาวะฝนตกหนัก ขอให้ท่านพิจารณายกของขึ้นบนที่สูง เพื่อป้องกันความเสียหายจากอุทกภัย เตรียมตัวให้พร้อมกันไว้ก่อนนะครับ นอกจากนี้น้ำยังเข้าท่วมพื้นที่อื่นๆ ในตำบลแม่เปา อำเภอพญาเม็งราย โดยน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรเป็นบริเวณกว้าง ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย ฝ่ายปกครองได้เข้าให้ความช่วยเหลือชาวบ้านตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะการขนย้ายของออกจากเส้นทางน้ำหลาก นอกจากนี้พื้นที่หมู่บ้านห้วยกว้าน หมู่ 8 ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน ก็ได้เกิดน้ำป่าไหลหลาก เบื้องต้นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและฝ่ายปกครอง ได้แจ้งเตือนชาวบ้านให้ระวังดินสไลด์ เนื่องจากพื้นที่เป็นภูเขาสูง น้ำป่ายังได้ไหลทะลักลงมาจากพื้นที่สูง ลงมาที่หมู่บ้านทุ่งยั่ง หมู่ 2 และหมู่บ้านห้วยฝาย หมู่ 3 ตำบลผางาม อำเภอเวียงชัย ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเตือนภัยให้ประชาชนเฝ้าระวัง ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงราย เจ้าที่ฝ่ายปกครอง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่ประสบภัย เร่งจัดกำลังเข้าพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ต่อมากองทัพบกโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 37 ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ชุดแพทย์เดินเท้า และสารวัตรทหาร พร้อมด้วยเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ รถบรรทุก ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จบข่าว สวัสดีครับ